วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นว่านตีนตะขาบนะคะ ต้นสวยมากเลย เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนค่ะ ต้นอ่อนๆเลยนะคะ สำหรับต้นตีนตะขาบนี่ก็ลำต้นของเขาจะบิดบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไปมาเนาะ แล้วใบก็จะเป็นใบเล็กๆ เกิดตรงกันข้ามกันนะคะ สำหรับต้นตีนตะขาบนี้ก็มีไว้ เวลามี ถูกตะขาบกัดต่อยเงี้ยเอามาตำนะคะ แล้วก็พอกไว้ ก็จะอาการทุเลาได้นะคะ อยู่ข้างๆกับต้นลิ้นมังกรค่ะ ลิ้นมังกร แน่นกระถางเลยนะคะสำหรับต้นลิ้นมังกร ต้นตีนตะขาบนี้นะคะ จะขยายพันธุ์โดยการปักชำลำต้น เอาลำต้นมาปักชำลงดินนี้ก็เกิดเลยนะคะ เกิดง่ายค่ะ ใบสวยประดับได้ด้วย สำหรับ ต้นตีนตะขาบนี้แม่อิ๋วก็เอาปักชำใส่กระถางเล็กๆ ประดับในห้องน้ำเหมือนกันค่ะ เอาไปไว้ให้แบบมีสีเขียวๆในห้องน้ำเนาะ เพราะว่าแค่ปักชำเขาก็เกิดแล้ว เอาลำต้นที่แก่ๆหน่อยไปปักชำ นี่ต้น ลิ้นมังกรนี่ก็ขยายพันธุ์โดยการแตกหนอนะคะ นี่เขาแตกหนอมาเยอะเลย กระถางเล็กๆนี้แน่นกระถางไปหมดเลยนะคะ ลำต้นเขาใบเขาจะเป็นแบบ ลายๆค่ะ ลายๆ ปลายใบจะแหลม ใบค่อนข้างแข็งอวบน้ำค่ะ ลักษณะดอกเขานี่ก็ เป็นดอกเล็กๆ สวยเหมือนกันนะคะ อีกต้นหนึ่งเนี่ยเป็นพุ่มๆนี่แม่อิ๋วไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะคะ ไม่แน่ใจเป็นต้นอะไร ปลูกประดับไว้สีสันสวยเหมือนกันค่ะ สวยงดงามเนาะ ค่ะวันนี้แม่อิ๋วก็พามาดู ไม้ประดับเนาะ เป็นว่านตีนตะขาบ ลิ้นมังกร จ้ะ และพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ